โคตรเปลือง energy อ่ะโคตรเปลืองออกซิเจนอ่ะเอามาริมาแล้วเฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องส่องเกย์กับผมพิธีกรเควี
สวัสดีครับ
เอาละเกเรล่าท้าผี
อ่ะ
take หนึ่ง อีซีหนึ่ง take หนึ่ง action
สวัสดีครับพี่น้อง
กูส
โอ้โห
อู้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  อู้อู้โอ้เย่โอ้ โอ้ว้าวโอ้ไม่ตาย
ตายปะ เฮ้ยมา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 ตัวมาตัว
กูไปแล้วเจ็ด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 โอ้
เก็บฟรีไว้ฟรีเอ้ยนาวีรับทันไหมอ่ะ
หมอหมอ กอดกอดกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
ถ้ารับทันตอนนี้เขาแจกฟรีครับฟรีครับ
กอดหน่อยกอดหน่อยข้างหลังมาข้างหลังข้างหลัง
อย่าเพิ่งก่อนดิสัตว์มันมาแล้ว
ข้างหลัง
ก่อนเลยตัวนี้ ว้าววันนะพี่เราวันนะไม่รู้ได้ป่ะนะ
โอเคพี่โอเค
มันมา มันมา
เฮ้ย
มันมา
หมกหมกไปดิ
กูไม่อยู่แล้วฮะจังหวะนี้กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วกูไปอย่างเร็วกูไปอย่างเร็วขึ้นยานขึ้นยานยานอยู่ไหนเป็นเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายถ้าตัดก็เจอกันนะฮะเจอกันเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ลาก่อน
กลัวบักผี ไม่ใช่บักกู
กระแทกพังมัน กระแทกใหญ่ให้มันลุก
อย่าไม่ลุกอย่าไม่ลุกอย่าไม่ลุก
มันไม่หาร้านพี่แล้ววะ
เสียงเกมโคตรดังขอไปปรับเออ
อ้ายอย่าทิ้งพี่
เอาเลยพี่เอาเลยผมถ่ายอยู่เอาเลยพี่ เอาเลยพี่
ลงนะครับลงมา
ขวางกู
เปิดไม่เปิด
เปิดไม่ได้เปิดอะไรเลย
งงกันเลย เราไม่จำเป็นต้องไม่อยากช็อตนะครับแต่มันจำเป็นจริงเพราะว่าเราต้องควบคุมพฤติกรรมของคนในทีมของเรา
อืม
นะครับมันสำคัญมากนะครับ ลิงหลุด ลิงลพบุรี
คืออะไรคืออะไรอ่ะ
ลิงลพบุรีลิง
ยัง ยัง
นี่
เอาแค่โดดลงไป
เป็นแอนิเมชันคือตัวจริงเหรอ
เอาล่ะนะครับที่นี่เรามาสู่รายการล่าผีท้ากันนะครับ เราเจอกระดูกหนึ่งชิ้น
โอ้โหจี้หลังเลยไม่น่ามันร้อนหลังเชีย
เจอนะ
โอ้กระดูกกระดูกน่าสนใจกระดูกน่ากลัว
เป็นกระดูก
ขอขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงครับขออนุญาตตรวจสอบนิดนึง
เป็นหัวกะโหลก
โอ้โห เขาทำอะไรกันนะโอ้โห โอ้โห
กล้องดูกล้องกล้องถ่ายถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มีคนแอบถ่ายพี่มีคนแอบถ่าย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 
เอ้ย โอเคอย่างที่บอกครับการช็อตตะกี้นี้เป็นการสาธิตนะครับนะเราใช้ในบุคลากรของเราแล้วก็สัตว์ประหลาดที่นี่ด้วยนะสัตว์ประหลาดที่นี่ค่อนข้าง aggressive นะครับค่อนข้างดุร้ายเราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับสิ่งที่ตากล้องทำตะกี้นี้คือพลาดมากๆเข้าชีวิตไปแลกเอาชีวิตไปเล่นนะครับเหมือนที่เล่นหัวใจเขาแต่เขาไม่สนใจ อะไร เฮ้ย
อุ้ยไปแล้ว
กูสู้เว้ย้
โอ ย
กูไปก็ได้กูไปก็ได้โอ
พี่ดี
้ โอ
ไม่มีช็อตไม่มีช็อต
้ โอ
ไม่มีช็อตไม่มีช็อต
้ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละเออเออ
หน้าก่อนอยู่ไหนวะ
มีอะไรกระเด็นมาอีกแล้ว
ไหนวะ ไหนวะคีโมอยู่ไหนนะ
เนี่ยพี่
อีอาร์ซานซื่อวูลี่
มึงไอ้สัตว์เลย
ไอ้เชี่ยโอ้โหอุ้ย
อะไร
โอ้ไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยระเบิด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  ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โห
แอมบัสมากเกิน บัส บัส
บัส
บัส บัส
พี่จะมาทำไม
พี่วินเป็นบายแล้ว
โอเคถ่ายอะไร พี่ติด โอเค
พี่ชายผมรู้สึกอ่อนเพลียมากเลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอน้ำไม่มีแรงเลยอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่ไหวแล้ว ใช่ครับพี่ผม
เฮ้ยพี่วินเราได้ห้าสิบเอ็ม
นอนดึกเกินครับพี่
ซีนี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดดิ
ไป
เลยแบบเลยเลย
ทำงานทั้งวันเหนื่อยจังพี่ช่วยผมด้วยผมเหนื่อยมากเลยพี่
เฮ้ยน้องพี่เป็นไรไม่มีแรงอ่ะพี่บอกแล้วไงถ้าไม่มีแรงพี่แนะนำเฟสกรูเลย Energy Drink ช่วยน้องสดชื่นในทุกๆวัน
จะช่วยได้เหรอพี่ มันจะช่วยได้เหรอพี่
กิน ช่วยได้ลองกินเข้าไป
ไหนของลองดิพี่
อืมอืมอืมบอกเลยอย่าลืมนะครับเฟสกรูนะครับใครที่เหนื่อยล้าอย่าลืมเฟสกรูฮ่า
โอ้โอ้ โอ้ของดีมากพี่
อะไร
อะไรเหรอ
เฮ้ยถ่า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 ยพี่ถ่ายพี่
อะไรอะไร ถ้ากลัวต้องใช้เลดกรู
ถ่ายพี่ เฟสกูครับเฟสกูสามารถช่วย
โอ้ my god
โอ้ยเฟสกูมีไว้ถ่ายพี่ไว้โอเค
เลด เอาเลยพี่
อย่าลืมนะครับเฟสกูครับทำให้คนมีแรงสู้กับสัตว์ประหลาดในประเทศนี้ดู
ไปดูตัวตัวไหนตัวไหนตัวตัวไหนดูดิ
ปลอดภัยครับทุกคน
เฮ้ยมองแล้วมันไม่เดิน
อ่ะ โอเคอย่าลืมเฟสเฟสกูนะครับเฟส
Oh no
โอเคครับโอเคครับ
กูทุกคน คุณคุณจะไม่ตายแบบนี้ครับ
อย่าอย่าหันหลังเด็ดขาด
เฟสกูครับ
โอ้
ตัวมือยาว
โห ดื่มสปอนเซอร์ดื่มสปอนเซอร์เลดกูเลดกู
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
เลดกู
ดูสปอนเซอร์ดูสปอนเซอร์เฮ้ยทุกคนอย่าลืมนะครับซื้อเฟสกรูกันด้วยไปไหนเฮ้ยพี่
เลดกู เลดกู อ้าว
อย่าให้พูดก่อนก่อน
พี่พี่
เจอสปอนเซอร์แม่งเมินเลยว่ะพี่
พี่เอ้ยพี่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 ช่วยสปอนเซอร์หน่อยสปอนเซอร์โอเคโอเคได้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 
โอเคโอเคเขาก้มเขา
โอเค
คุณน่ากลัวด้วย
ก้มแล้วพี่
โอเคโอเคหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ
มันมี damage พี่กันชัย
ทั่วประเทศ
โอเคครับ
นะครับพี่ดื่มไหมพี่ดื่มไหมพี่ดื่มไหม
มันคือลูฟี่มันคือลูฟี่
ดูพี่อาจิเกโดอยู่เมวะอาจิดาซึเม
ฮะสึฮะฮือเฮ
โคตรเท่แบบรู้สึกว่าจิต
เรือ เอ๊ะ
มันสตาร์ทเครื่องเหรอ
โอ้โคตรเท่
พี่กันชัยตายแล้วนี่หว่า
อ้าวโอ้อย่าลืมนะครับเฟซกรู